ทางผู้ประกอบการพยายามให้เหตุผลว่าพอบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและจริงจังเนี่ยเป็นการทําให้ธุรกิจทําให้การประกอบการทําให้ชีวิตของคนที่ทําเรือประมงเขาต้องสูญเสียชีวิตเดิมไปบางคนเนี่ยพยายามที่จะขายเรือเพราะว่ามองว่าทําแนวตามแนวทางปฏิบัติและโทษที่มันรุนแรงแบบนี้ไม่ได้มันกลายเป็นกาตังในอุตสาหกรรมประมงด้วยหรือไม่แต่ว่าณขณะนี้ ทางผู้ประกอบการเองก็มองว่ายังไม่มีสิ่งไหนที่จะพิสูจน์ได้เลยว่าพอปฏิบัติตาม i อ u แล้วเนี่ยทำให้ความสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเลมันฟื้นขึ้นหรือไม่แล้วทำให้การส่งออกมันเป็นไปได้ด้วยดีมากน้อยแค่ไหนช่วงนี้พูดคุยเพิ่มเติมกับคุณบรรจงนแสที่เป็นเครือข่ายภาคประชาชนในนามกลุ่มรักทะเลไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณบรรจงคะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังคุณชมทุกท่านด้วยครับสวัสดีค่ะ คุณคุณนบรรจงสิ่งที่ทางผู้ประกอบการเขากําลังเรียกร้องให้เร่งแก้ไขปัญหา i อยยโดยเฉพาะในเรื่องของการลงโทษที่มันค่อนข้างรุนแรงเรื่องของการออกใบอนุญาตเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการแก้ไขาตามนั้นมองว่ามันมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนกับความก้าวหน้าทั้งหมดที่เคยทํามาได้ในในระยะเวลาเก้าปีที่ผ่านมานะคะ่ะผมผมคิดว่าเรื่องนี้เราเราเรื่องนี้ต้องทำความเข้าใจสองเรื่องคือหนึ่งก็ไอยูยูเรื่องไ <c oughs> อยูยู U, ที่จริงๆเป็นเรื่องของสภาพยุโรปใช่ไหม <c oughs> จริงจริงแล้ว เป็นมาตรการของเอฟโอแต่เดิมที่เขาเรียกว่าฟ o ตอคอนดักที่เขาพูดถึงเ,เรื่องความมั่นคงทางอาหารว่าทะ,ะเลเนี่ยเป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่ใหญ่สุดของมนุษยชาติคือเอฟโอก็จะมองภาพรวมก่อนทีนี้เนี่ยเออียู EU เขาก็เลยใช้มาตรการตรงนี้เนี่ยมาเป็นกรอบสำหรับสมาชิกในประเทศของเขาว่าถ้าใ,ใช้แรงงานถ้าถ้า ทำลายันรษัทน้ำม่อ่อนพวกนี้เนี่ยเขาจะมีมาตรก,การในการห้ามสินค้าประมงเนี่ยเ<ะ>ข้าสหภาพยุโรปนี้ถ้าเราดูตัวเลขเนี่ยไอสินค้าประมงที่ที่เกี่ยวข้องกับประมงที่เข้าสหภาพยุโรปมันก็ประมาณสามแสนล้านต่อปีใช่ไหม<ะ>มีกุ้งม,มีอาหารสุนัขมีปูดงทูน้าอะไรนี่นะฮะซึ่งก็เป็นมูลค่าหมาวลานงนั้นรัฐบาลก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนี้ก็ต้องต้องลดใบแดงจากออยูยูไว้ได้เพื่อรักษา กเกษตรกรส่วนใหญ่เช่นทำนาก,กุ้มหรืออุตสาหกรรมที่เขาอไม่ทําลายผลผลิตน้นําไว้อ่อนเช่นทูน่าหรืออาหารสุนัขอาหารแมวเนี่ยึ่งเป็นมูลค่าอนข้างเยอะอันนี้คือคือที่มาทีนี้พอเรามาดูการทาประมงในบ้านเราเนี่ยสามสี่สิบป,ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยบริหารจัดก,การทรัพยากรทะเลที่เอาหลักวิชาการมาเป็นตัวตั้งอืมันก็เกิดภาวะที่เราเรียกว่า เราจับตอนจัดน้ําเกินศักยภาพของทะเลหรือ<ะ>ที่เราเรียกว่าโอเวอร์ฟิชชิ่งใช่ไหมฮะ,ฮะทีนี้เราก็ดูตัวเลขต่อไปว่าอาชีพประมงเนี่ยเราแยกเป็นสองส่วนคือประมงพาณิชย์กับประมงพื้นบ้านประมงพาณิชย์เนี่ยถ้าดูตามสถิติยังมีอยู่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่แปดสิบห้าเปอร์เซ็นของชุมชนประมงชายฝั่งในยี่สิบสองจังหวัดเนี่ยมีประชากรโโหมู่ลานที่อาศัยฐานทรัพยากรทะเลเนี่ยเป็นปู่ข้าวอู่น้ําของเขา ท่นทิศทางนี้จึงเป็นทิศทางที่ถูกต้องว่าถ้าปล่อยให้มีการทำร้ายทะเลอย่างนี้เนี่ยคน22จังหวัดที่ติดชายฝั่งเนี่ยจะสูญเสียอาชีพไม่ต้องพูดถึงเรื่องแหล่งอาหารโปรตีนจากทะเลที่จะต้องถูกนำเข้ามาอะไรแล้วแต่เนี่ยมาตรการที่รัฐบาลไทยออกปรกประโง258ที่ค่อนข้างจะรุนแงรงรอไในยุคนั้นเนี่ยเรามีเรือเกลือเรือสวมทะเบียนใช่ไหมครับแล้วก็ออก พลกอประมงมาบางมาตราก็ถูกปิดกันจนไม่สามารถปฏิบัติการได้อายกตัวอย่างเช่นมาตรา57ใช่ไหมฮะที่ให้รัฐมนตรีประกาศบอกว่าพันธุ์น้ำไม่อ่อนกี่บเบอร์เซ็นถึงจะขึ้นเรือได้จนถึงวันนี้89ปีเนี่ยรัฐมนตรีไม่ยอมประกาศเพราะว่าวนหนึ่งก็เป็นเป็นแรงกดดันจากประมงพาณิดใช่ไหม,มเพราะวา่าประกาศบอกว่าจับลูกปูม้าขึ้นมาตัดน้าเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยขึ้นมาเนี่ย,ยคุณต้องถูกมาตรการลงโทษเพราะนั้น ปัญหาการใช้เครื่องมือประมงพ้าเรามีอยู่สามตัวอวนรุนอวนลากเรือปั่นไฟซึ่งอวนรุนก็โดนมาตราปี่ยกเลิกไปแล้วก็เหลืออวนลากกับเรือปั่นไฟเรือปั่นไฟเนี่ยที่จับลูกปลาตัวเล็กๆอะฮะมันขากขายเนี่ยวัดไม่ไม่ถูกการรรจัดการก็เลยทําให้ไอการทําลายพันธุ์สัตว์น้ำไ่อ่อนยังเกิดอยู่ทุกขณะดับใช่ไหมฮะทีนี้กรณีกับเรียกร้องว่าโทษแรงไปเนี่ยผมคิดว่า เราก็ต้องมาดูว่าเป็นมาตรการที่ต้องการจะรักษาแหล่งทรัพยากรทะเลเอาไว้ให้กับคนส่วนใหญ่หรือผู้บริโภคท,ทีนี้ดูเหมือนว่านนการบังคับใช้กฎหมายก็ยังไม่ได้ทําได้ทุกตัวบทมาตรานะคะโทษรุนแรงก็อาจจะไม่ได้มีผลกับสภาพปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะแต่ทีนี้ค่ะ,ะมีมีแนวคิดว่าอยากจะให้แก้บทลงโทษให้มันเบาลงค่ะแล้วก็ บางมาตราเนี่ยอาจจะอยากจะให้มองไปที่ตัวเรือมากกว่าตัวคนเช่นการขอใบอนุญาตค่ะคุณบรรจงแต่เดิมเนี่ยมองว่าถ้าคนมาขอใบอนุญาตก็คือผู้ประกอบการเนี่ยไม่มีคุณสมบัติหรือเคยทําผิดแบบนี้จะไม่ได้รับใบอนุญาตแต่แนวคิดใหม่ที่อยากจะนํามาสู่การปรับแก้ปัญหาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอยากจะให้พุ่งเป้าไปที่ประวัติเรือค่ะว่าถ้าเรือลําไหนถูกนําไปใช้ผิดกฎหมายแล้วเอาแบบนี้เรือลํานี้จะไม่สามารถนํามาจดทะเบียนได้แล้วแบบนี้เนี่ยการแก้ไขแบบนี้มันเหมาะสมไหมคะ อันนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคือในต่างประเทศในเยอรมันในอังกฤษเนี่ยเขาก็มีอวนลานี่เรามาพูดเรื่องทูอย่างเดียวไม่ได้เราต้องพูดถึงการขยายตาอวนที่ไม่จับเอาพันตัดน้ําตัวเล็กๆจับเฉพาะตัวใหญ่ใช่ไหมฮะพอเรามาพูดแค่ว่าโอเคเอาเจ้าของเรือควรจะมีเรือได้เกลาควรจะมีอวนลากเดี่ยวลากคู่อันนั้นมันมันพูดแค่แค่ภาพรวมแต่ในรายละเอียดอ่าที่ เป็นเครื่องมือทําลายพันธัดน,น้ําไวออ่อนเนี่ย <C> มันต้องพูดถึงการขยายตาอวนขยายเขตน่านน้าให้กับประมงพื้นบ้านที่ต่างหากที่เป็นหัวใจของของที่เราไปเาา <C> ป็นเอาไว้เอ็ดีจีใช่ไห <C> <ร>มฮะากเไปเ็นเนอาไว้การพนฒนที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยการจับปรุงกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่ามันจะนําไปสู่การฟื้นฟูทะเลไทยให้ <C> อุดมสมบูรณ์กับเป็นแหล่งอาชีพแหล่งรายได้ของคนส่วนใหญ่หรือไม่ค่ะนั่นคือประเด็นสําคัญฮนะค่ะคุณบรรจงเราเราที่ผ่านมาในในระยะ8ปดปีที่ผ่านมาที่พยายามแก้ไขจนสามารถที่จะปลดทงแดงจากไอ u ูไปได้แล้วเนี่ยโดยรวมทรัพยากรทางทะเลมันฟื้นคืนได้จริงตามที่มีการตั้งเป้าเอาไว้หรือเปล่าคะ่ะ ผมทำมันกับชาวประมงพื้นบ้านมาสิบกว่าปีนะแล้วผมคิดว่าเจ็ดแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องพูดตรงไปตรงมาว่าไอ้ตรงนี้เป็นคุณูปการของของรัฐบาลน,นะที่ที่สามารถที่จะเอ่อลด,ดใบแดงได้แล้วก็มีมาตรการต่างๆที่ควบคุมเครื่องมือทําลายล้างใช่ไหมฮะรวมทั้งไอ้ปลดอินปลดเอ้ามีการตรวจเช็คละเอียดเนี่ยนะมันส่งผลให้ชุมชนประมงายฝั่งโดยเฉพาะพื้นที่ที่พวกผมํามานด้วยเห็นชัดเลยฮะเห็นชัดว่าฟันตัดน้าเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ มีปลาตัวใหญ่ๆมากขึ้นปลาบางชนิดมันหายไปแล้วก็กลับมาอันนี้เป็นตัวชี้วัดที่ดีเพียงแต่ระบบการบริหารจัดการของกรมประมงในอนาคตเนี่ยก็ต้องวางเป้าว่าเราจะพัฒนาสู่ความยั่งยืนด้วยมาตรการอะไรบ้างไม่ใช่ทิจะเน้เฉพาะเรื่องกฎหมายที่สะมงพันนิดเป็นผลกระทบเพียงเท่านั้นเพราะคนที่ระมงพันนิดมีแค่สิบแปดเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์ันั้นรัฐบาลสองคุณเศรษฐาเนี่ยก็ต้องคิดถึงเรื่องความยั่งยืนของท้องทะเล คิดถึงแหลง่งอาหารโปรตีนของลูกของหลานในในในบ้านเราที่เราโชคดีที่เรามีทะเลในเขตร้อนมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมีคัามตัดน้ําเยอะแยะไปหมดแต่เราไม่เบื่อนจัดการปล่อยมีกั้กับปันตัดน้ําตัวเล็กตัวน้อยไป,ไปเป็นปลาปนอะไรพวกนี้ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าเอางานที่จาการมาดูการผลิตปลาปนแต่และกิโลเนี่ยมันต้องใช้ปันตัดน้าไม่อ่อน6-7กิโลปีหนึงเรา300ตันเราส่งออกไอ้พวกนี้มันจะทันเห็นเลยว่า ที่ทะเลวิกฤตเนี่ยเพราะเราไม่เคยบริหารจัดการทรัพยากรทะเลแบบวิทยาศาสตร์เราบริหารจัดการทะเลตามหัวคะแนนสองพรรคการเมืองซึ่งอานนี้เนี่ยมันมหมดยุคแล้วครับผมว่ามันหมดยุคแล้วค่ะ,ค,ะคุณบรรจงคะถ้าเราจะมองในอีกด้านหนึ่งคะ่ะคือฝั่งประมงพื้นบ้านซึ่งเป็นกลุ่มที่มีสัดส,ส่วนของผู้ประกอบการที่มากกว่าเรือประมงพาณิชย์ก็คือแปดิ้าอร์ซตต่อสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางพื้นบ้านก็อยากจะได้พื้นที่ทำมาหากินที่เพิ่มมากขึ้นแล้วฝั่งประมงพาณิชย์ราคาที่เขาผูกโยงกับธุรกิจอื่นๆในอุตสาหกรรมสัตว์น้ําเพื่อการส่งออกถึงแม้สัดส,ส่วนจะดูน้อยแต่มูลค่าก็เยอะค่ะการจัดสรรเพื่อให้มันมีความเป็นธรรมโดยที่ไม่มองว่ากฎหมายยาแรงจะเป็นทางออกแต่เพียงเรื่องเดียวจะต้องหารือกันยังไงดีคะผมคิดว่าเรามาวางเป้าหมายร่วมกันก่อนเป้าหมายที่ว่าก็คือว่ายึดเอาความยั่งยืน ของการพัฒนาเป็นเป้าหมายใช่ไหมครับทั้งทะเลที่จะทำให้ยั่งยืนเนี่ยมันจะมะีงานวิชาการหรือแนวทางในการจะนําไปสู่ความยั่งยืนเนี่ยหลากหลายวิธีการเครื่องมือประมงที่ทำลายล้างของประมงพื้นบ้านจะมีไทรตู้ไอ้ง่ที่จับปันส็นเล็กเนี่ยใช่ไหมทีนี้ประมงขนาดใหญ่ที่ทำลายล้างสูงเนี่ยก็ต้องมาพูดถึงเรื่องการขยายตาอวนการออกไปนอกเขตน่านาน้ําที่พอเหมาะกับจับปัดจับพันธุ์น้ําขนาดใหญ่ไม่ใช่จับตัวเล็ก ไอ้พวกนี้มันทาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดแค่เรื่องยาแรงอย่างเดียวมันจึงไม่พอสำหรับการฟื้นฟูทะเลไทยให้<า>ยั่งยืนนะฮะผม<า><า>คิดว่ามันต้องดูครบวงจรค่ะ<า>แน่นอนไอ้ที่โคนนึงที่ออกมาจากกระมงพาณิชย์เนี่ยที่ส่งออกมากเนี่ยถ้าเราไปดูจริงๆแล้วเนี่ยทูณ่ากระป๋องคือคือเป็นธุรกิจปลากระป๋องของไทยซึ่งทํารายได้กับประเทศเยอะแต่ปลาทูน่าเนี่ยมันเป็นปลาจากงอกน่านน้ําจากตัวเรือใหญ่ขนาดใหญ่บนตาใส มันไม่ได้หมายถึงไอ้ประมงทานย์บัานในพื้นที่เท่านั้นนะคะค่ะอ่าละค่ะคงจะมีอีก่านตรปนค่ะคงจะเป็นในอีกมิติหนึ่งของปัญหาที่ต้องหมักคลี่กันนะคะคุยกันแบบตรงไปตรงมาถึงทรัพยากรที่เรามีจริงๆกับเหตุผลในเรื่องของการส่งออกการดูแลเรื่องของความยั่งยืนให้มันเสมอภาคเท่าๆกันขอบคุณคุณบรรจงมากเลยค่ะ